ยามาแล้วจ้า แป๊บนึงเด้อ บอทสองคนจริงสองนะจ๊ะ อุ๊ย สวัสดีอีนางบอทเราเห็นเธออยู่ด้านขวามือ แต่เราจะไม่ไล่เธอเพราะเราจะไล่อีนี่ก่อน เอ้า ไปไหนแล้วใช่คนไหมเนี่ย เอ้า ตีดักแม่งจำนวนไม่มี แปลว่าหมอคนนั้นแน่ๆเลย ตรงนี้หูขึ้นนะคะอุ้ยเห็นเซอร์แล้วอุ้ยอยู่ตรงนู้น ทำไมอยู่ดีเห็นแม่มดสาว เห็นช่างแต่งศพด้วยอืม เดี๋ยวข้างบนนี้ก่อน ข้างบนนี้ได้ยินเสียง โอ้ยหูขึ้นอ่ะตุ๊กตานะ เกือบตกแล้วตู หนึ่งจำนวนนะ เออไม่มี ไปฟังอ้าวนั่นไงแพท แพทเราไม่เล่นนะ
ไว้ดีๆนะเดี๋ยวมดมันจะเดินมาเร็วมันได้กินก่อนละ
ผิดหนึ่งจำนวน
ถ้าคนนั่งอยู่คงไม่เป็นอย่างหรอก
โอ้ย
ถ้าแบบมีอย่างไรเอาไปแช่ไว้เดี๋ยวขาดไปเลยข้างนอก
ไม่ถึง โอ้ยทำไมไม่โดนวะ
โดนต้นไม้ใส่
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอีแพทมึงเสียบนักไหม ดักไม้
แล้วไงแม่ก็เลยว่า
ดักไม้หมูดักไม้เหรอเรามีบินนะคะโอ๊ะ
มันจะเรากินยากๆแต่ว่าเออนี่เราพลังก่อนมึงทำไว้อันใหญ่หรืออันเล็กเนี่ย
เจ็บ ช่วยด้วยเราเก็บใครไม่ได้เลยในช่วงแรกๆพอช่วงหลังมีตาแดงเท่านั้นแหละ
เส้นยาวๆ
มึงตุย อีพวกเซอร์ อีพวกเซอร์มันหน้า อีพวกเซอร์มันหน้า
ใส่ให้เลยเนาะ
อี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 พวกเซอร์มันหน้าอีปั่นเร็ว อีพวกเซอร์มันหน้า กูตบเพี้ยอะไรกูเนี่ย
แม่ใส่ข้าวมาแล้ว
อีพวกอีพวกเสือมันหน้าอีพวกเสือมันหน้า
ธรรมดาไว้
เอ้าไปไหนเลยอีพวก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ล้มไปเลยไปตุยตั้งแต่นั้นตุยตุยตุยไปเลยฮิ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  อีนางโคบอทต้องมาช่วยแน่ๆเลยนี่ อือหือมองเครื่องสั่นหนึ่งจำนวนแล้วก็เอ้ยหูขึ้นอ่ะ หูก็น่ะมีคนอยู่แถวเนี้ย ใครวะ วิ่งมาเร็วมีคนมาเร็วทุกคนนะ เอาดิ นางโคตบก่อนหนึ่งแผล ปืนไม่ยิงด้วยทุกคนนะ สาบมีหนึ่งสาบของอีแพท โอ๊ยเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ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  มีคนเคยบอกไว้ว่าเราควรจับคนนั่งเก้าอี้มานั่งซ้ำก่อนจะได้ตายไวๆไปทีละคน เราจำได้ อีกครั้งเดียวเราจะได้รูปปั้นผสมรวมมิตรแล้ว มิกซ์
เฮ้ยมันกินไก่ก็ไม่หมดอ่ะพี่เอ้า ทำมาเป็นไง เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะตกหรือเปล่า มาไม่ได้หรอก วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
มีใครอยู่ตรงนี้ไหมคะ
ไอ้ไปกินไก่ไม่เป็นอะไร
ใครจะมาดึงมันมิดหัวแล้วนะ
มาเย็นแล้วมันหวาน
สวัสดีครับพี่ไอพี่ไอพี่ไอ หุยดึงทันด้วยงั้นเดี๋ยวเอาคนเดิมอุ้ยมีไทยด้วยนะคะ ทีหลังอ่ะสาบอ่ะอย่าสาบอย่าสาบอย่าสาบมันจะทำให้ฉันเลื่อนเร็วขึ้น
เอากินใหม่กินใหม่
ไปเอาช่างแต่งศพก่อนดีกว่า นี่ไงเห็นรอยเท้าไกลๆบิงอีกสิบเอ็ดวิ บิงอีกสิบเอ็ดวิ อีพวกเซอร์หน้าด้านตุยตุยค่ะตุย ตุยนะคะตุยตุยนะคะ บ้านเล็ก บ้านเล็กเหรอ โอ้ยโดนด้วยโดนด้วยกูอึ้ง ตุยนะคะตุยนะคะตุยไหมนะคะตุยไหมนะคะ ตรงนี้ตกไปแล้วเป็นโดมช็อกอือหือ บิงไม่เก่งหรอกบิงเก็บงานแบบเก๋ๆบิงเก็บงานแบบเก๋ๆข้ามหน้าต่างปิดหน้าต่างมาแล้วเอา เก้าอี้ใกล้ๆนั่น เก้าอี้ใกล้ๆนั่นมันอะไรนะเออเฮ้อ เสร็จแล้วก็ไปโซนอ่ะ ไม่พอนิดนึง
ให้ใจสลายทุรนทุราย ฉันก็จะไม่ยอมให้รักมันพังชีวิตฉันจมไปและฉันก็จะไม่ยอมให้เรื่องเมื่อวานซ้ำเติมให้เสียใจ